โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง ปลาค่อน้อย ก็สิไวโพด ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง โอเคครับเอาไปดีกว่าครับคือสิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับผมบ่ได้เอาถุงใส่ปลามานำเมื่อกี้นี่ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา ถือแต่กล้องมาซื่อๆ โอเคครับเอาไว้นี่ก่อนตัวนี้ โอ้บักใหญ่เลยครับ เป็นโลตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับกับมอสพาลุย อีกแล้วครับใส่เบ็ดอีกแล้วเบ็ดสามสิบหลัง กับเหยื่อเฉียดครับ นี่แหละครับไม้ น้ำท่วมน้ำลด น้านี่ครับ มัน ยังไงล่ะน่าสิมีปลาอยู่ เมื่อคืนผมมาจับเขียดนะครับผมเห็นเห็นไม้นี่ไว้ผมก็เลย น่า น่ามาถ่ายคลิป น่ามาเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันครับ โอเคครับก่อนที่จะไปเบิ่งการใส่การหยังกะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนของผมด้วยครับ โอเคครับพี่น้องไปได้ดีกว่าครับ โอ้พี่น้องโล่ง ใส่โล่งๆนี่แหละครับ ปลาติดเบ็ดนี่ บ่มีแนวพันบ่มีแนวของ บัดที่นี่มันก็ หลุดยากครับมันสิหลุดยากหน่อยนึง บ่มีแนวรั้งแนวดึง กับผมก็สิใส่มื้อนี้ผมสิใส่ บ่ดึกนะครับเวลากลับผมก็สิเก็บกลับนำเพราะว่า มาไกลเติบอยู่ครับ จากบ้านผม น่าจะเกือบสี่สิบโลหมานครับหมาน ลมก็แห้งพี่น้อง ลมแห้งลมแห้ง เรามาลุ้นกัน ในค่ำคืนนี้ ว่ามันสิมีโตหรือบ่ มันสิได้ได้คักคือยังไม้กระสังแตกผมบ่ โอ้แดดยามแลงพี่น้อง แดดยามนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็มืด แดดแป๊บเดียวก็มืด เดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามาลุ้นนำกันพี่น้องว่า ปานใด ว่ามันสิปานใด ไม้น้ำท่วมกับไม้นาน้ำท่วม น้ำลด โอ้ข้างหน้าคนนึงคือพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งนำกันเรื่อยๆเบิ้งนำกันไปเรื่อยๆถามมาลุ้นกันว่า เบ็ดสามสิบหลังผม สิได้หลายบ่ สิพอได้ปนบ่ นาสินาสินาสิมีบักอึกบักอักบักใหญ่ๆบ่น้อนี่ แต่ว่าหันหน้ามันถ่วมมามันน่าสิมีไปทั่วครับแต่ว่ามันสิลงคลองหรือยัง ก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับ มาลุ้นกันอีกเทื่อนึง สามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมทองคำบัดนี้ จุดศูนย์รวมป่าคือสามเหลี่ยมทองคำ มันก็ต้องแล่นมาแหละครับมันก็ต้องมาเข้ามุมก่อน คือนักมวยครับคือนักมวย มันสิแล่นเข้ามุมก่อน มันก็สิวางกับดักไว้มุมเลย นี่อะหวังผลเลย หวังผลเลยหลังนี่หวังผลเลย มี หอยหลายอยู่เด้อเบิ่งทรงว่าไข่เห็นไข่หลายแล้วนี่ หอยเชอรี่ นกก็หลายพี่น้อง นกก็หลายนกก็หลาย เอาขึ้นดินขึ้นหลวมๆเหรอฟังนี่ นะ คือหลวมๆคือหลวมๆ นี่แหละพี่น้องทางป่า ทางป่าครับนี่ มันแลนมันแลนขามไปพุ่น ผมกะจีจัดการ ดักทางไว้เลยครับ ดักทางไว้เลย ดักทางไว้ก่อนดักทางไว้ก่อน ใส่ได้บ่น้อเจ้าของนาเขามาหรือเปล่านั่น เราสิบ่น่าห่วงดอกมั้งครับ เพราะว่าถามเมื่อคืนมาจับเขียดถาม คนพ่อกันอยู่ เขาว่าบ่ห่วงใส่โลดเพิ่นว่า ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง คันห่วงเราก็สิมาบอกดอกครับ ใจ โอ้มันก็ โล่งดีเลยพี่น้อง โล่งจนน่าคิดล่ะว่าสิมีปลาบ่ อ๋อ ปลาติดเบ็ดท่านพูดแล้วตัวน่ะ ตีน้ำตามๆอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คันนี้ก่อนเดี๋ยวผมพากลับไปเบิ่งครับ แม่นบ่ล่ะ โอ้แม่นอยู่ดอกมั้งครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งคันพุ่น โอ้แม่นดีๆพี่น้อง ปลาคอน้อย ก็สิไว้โพด โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผม เอาออกก่อนครับ โอ้หอยพี่น้อง ไข่หอยเซอรี่ หลายอีหลีบักหอย ได้ปลาคอน้อย ใส่บ่ทันแล้วเลย ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แนวกินข้าวแลงแล้วครับ ได้แนวกินข้าวแลงแล้ว ลมแฮงพี่น้องบ่ฮู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่า ถ้าว่าเสียงมันบ่ชัดบ่หยังหรือว่ามีลมเข้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ นานา นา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 เกี่ยวแล้ว นาเกี่ยวแล้ว ธรรมชาติดีๆพี่น้อง ธรรมชาติดีๆเลยเสียงนกฮ้องแซวเลย เสียงนกฮ้องแซวเลยพี่น้อง แต่แต่แวดแต่แต่แวด โอเคครับพี่น้องกะ ผมก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศตอนใส่แค่นี้ครับหลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมฟ้าวไปใส่มาแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสิบกว่าคันอยู่ อย่ามันบ่แล้ว โอเคพี่น้องถ้ามาติดตามรับชมนำกันตอนยามอีกเทื่อนึงครับ ไปครับผม โอ้ลมแห้งพี่น้อง โอเคครับก็ผมสิพาไปเบิ่งเบ็ดรอบแรก ก็น่าจะได้เบิ่งจักรอบสองรอบรอบที่สามก็น่าจะเก็บกลับเลยครับมื้อนี้ ลมแห้งพี่น้องบ่รู้ปลาจะกินเบ็ดบ่ ไป ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกก็เงียหล่อนแล้วพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่ง บ่แม่นบ่ได้เบิ่งไปจับเขียดอยู่มาเบิ่งซ่าไปหน่อย ไปจับเขียดอยู่มาเบิ่งซ่าบ่ ปลาหลุด นี่เป็นปลาน้อยแล้วครับ โอ้พี่น้อง เบิ่งเบ็ดมาสี่หาหลัง เนี่ยหล่อนเนี่ยหล่อนเนี่ยหล่อนมีแต่เนี่ยหล่อนหล่อนเบิดเลยสี่หาหลัง เนี่ยหล่อนเนี่ยหล่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่งคันนี่โอ้ยมาเบิ่งซ่าโพด ดึงซะโค้งไปดูเลยหลุดแล้วล่ะครับ ผมเห็นอยู่เห็นดวงเบ็ดแล้วครับ โอเคครับเสียดายเสียดายโอ้น่าจะมาเบิ่งไว้กว่านี้ โอเคเปลี่ยนเหยื่อก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว เขียดก็อยู่คือเก่า ลมมันแห้งพี่น้องลมมันแห้ง ไปเดี๋ยวกลับไปหมองพักเลยครับ อีกจะหาจับเขียดอีกจักรอบนึงก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งรอบสองกันครับ รอบสองโอ้เขียดนอนนอนทื่อๆเลยเขียด พี่น้องเสือกตีขึ้นมาพี่เลยครับ ไปจับเขียดอยู่ จับเขียดแล้วมาเบิ่งซ่า คือสิดิ้นตามตามตามจนหลุดแล้วครับเลย เอ้าเอาเขียดมาสองตัว หลุดมือไปตัวหนึ่งตัวสองก็ยังบ่หลุดอีก เบิ่งลมลมเซาแล้วพี่น้อง ปลาสิกินเบ็ดบ่บัดนี้ โอ้หันลมมา ลมแฮงโพด เบิ่งลมลมลม ลมบ่มีแล้วปลามันสิกินบ่บัดนี้ บางยามรอบแรกยังมีลมอยู่ ครับพี่น้องรอบนี้รอบที่สามก็สิเก็บเบ็ดกลับเลยครับ แต่ว่าผมเหมือนเห็นปลาดึงเบ็ดวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก่อนครับ ปลาอีหลีพี่น้องเบิ่งตัวปลาดู โอ้ย เห็นหน่อยนึงวะเนี่ย หลังแรกครับโอเคปล่อยไว้นี่ก่อน อยู่จังเอาบ่อยู่ก็ปล่อยไปครับเดี๋ยวผมไปเริ่มเก็บจากหลังสุดท้ายพุ่นละครับมาก่อน โอ้พี่น้อง ว่าสิไปเบิ่งหลังสุดท้ายก่อน หลังที่สองก็ติดอีกโตซ้ำเก่าอีกแล้วปลา โตน้อยๆบัดนี้ เอาเอาเอา ไปครับปล่อยไว้นี่ก่อนอยู่ก็จังเอาบ่อยู่ก็ปล่อยไปครับ อืมพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้หลังที่สี่ที่ผมย่างมาครับ ตัวนี้ตัวตรงเติบอยู่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ก่อนครับ ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง โอเคครับเอาไว้ดีก่อนครับคือสิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับผมบ่ได้เอาถุงใส่ปลามานำเมื่อกี้นี่ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา ถือแต่กล้องมาซื่อๆ โอเคครับเอาไว้นี่ก่อนตัวนี้ โอ้ปลากำลังกินเบ็ดพี่น้อง เบิ่งครับอันนี้ หลังที่เท่าไหร่ว่าที่ห้าที่หกหรือมั้ง จะปลา ดิ้นจนปานนี้ไหมครับ โอเค ไว้ก่อนกลับมาจะมาเก็บครับ โอเคพี่น้องเบิ่งตัวนี้เบิ่งคันนี้ อันนี้เกือบสุดท้ายแล้วครับนี่ อีกสองคันอยู่ข้างหน้า เบิ่งก่อน โอ้บักใหญ่เลยครับ เป็นโลคนด้วยนี่ ถึงบ่ถึงบ่ถึงหกเจ็ดขีด โอ้พี่น้อง ปลางามครับปลางาม โอ้ปลากินดึก โอเคพี่น้อง เอาเลยวะนี่อยู่ต่อบ่ฮะ นี่เตือนพี่น้อง อืมพี่น้องเบิ่ง ตัวที่ผมเอาขึ้นมาไว้ก่อนตัวใหญ่ กลับมาบ่อยู่แล้ว โอ้ตาย หลุดหลุดหลุด โอเคครับ ยังดีอยู่ ยังได้ตัวนี้มารออยู่นี่ มาแทนโอเคโอเค โอ้เสียดายเสียดาย อยู่ใส่เนาะ ลงน้ำแล้วล่ะครับนี่นี่ก็น้ำ มาฝั่งนี้ก็น้ำบ่น่าอยู่แล้วล่ะครับ โอ้โอเคครับพี่น้อง ก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วครับ ปลาก็น่าจะได้จักโล ได้จักโลนึงนี่แหละครับ กีฬาตัวโล ตัวได้โลก็ย้อนตัวนี้แหละครับนี่ ขันว่ามีตัวนี้ก็บ่พอโล เสียดายตัวที่ว่าผมเอาขึ้นมาวางไว้ก่อนแล้วมันหลุด โอ้เสียดายแฮง ว่ามันปลามันสิคักครับเมื่อคืนมาจับเขียดได้ยินเสียงปลาสวบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ บ่ได้เลย โอเคครับพี่น้องก็ ผมขอฝากนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปแล้วนี่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปกลับบ้านกลับบ้าน